ได้รับแล้วใส่เลย
ใส่เลยใส่เลยแกะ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  อ๋อแขนยาวเอาใส่เลยนะลูกนะใส่เลยนะครับใส่เลยนะครับ เอาไซส์ที่ใส่ได้เอาไซส์ที่ใส่ได้นะครับ พอดีโอ้สวยใส่เลยนะครับลูกใส่เลยนะครับไป สวมทับไปเลยก็ได้นะครับ โอ้โหคุณพึ่งครับเต็มสนามครับ เต็มสนามครับรอบนี้ครับคุณพึ่งครับ เต็มสนาม มีแต่ยักษ์ใหญ่นะครับมีแต่ยักษ์ใหญ่ นะครับ อุ้ยระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึงนะครับผมครับ
ด้านหลังพอไหมคะขยับมาด้านหน้าอีกก็ได้นะคะ พอแล้วเนาะโอเคค่ะสวยงาม
ใช่ ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับออกนอกสนามเลยนะครับ
เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยนะครับออกนอกสนามเลยนะครับ
แล้วก็เพื่อไม่ให้คนที่จูงควายเสียสมาธินะคะ
ถูกครับ
ไหนจะต้องห่วงในเรื่องของการจูงควายยังจะต้องห่วงในเรื่องของท่านผู้ชมอีกนะคะเดี๋ยวไม่มีสมาธินะคะ
ครับ
เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านทุกฝ่ายนะคะ
ครับผม
ตอนนี้รายชื่อพร้อมแล้วนะคะทั้งหมด
28 ตัว
28 ตัว
28 ตัว เช็คชื่อเช็คชื่อคุณพึ่งเช็คชื่อนะครับถ้ากรรมการพอแล้วเชิญได้เลยนะครับเชิญเลยนะครับ สวยสง่างามทุกตัวเลยครับเดินนะครับเดินเยื้องย่างนะครับ ค่อยๆเดินนะครับเดินช้าๆห่างๆกันนิดนึงนะครับห่างๆกันนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับท่านกรรมการจะได้ดูแบบชัดเจนนะครับเด็กๆออกไปข้างนอกครับเด็กๆครับผมครับเด็กๆออกไปนอกนะครับออกไปนอกรอบรั้วนะครับอย่าเข้ามานะครับอันตรายนะครับ ตัวนี้เหรอ ควาย ET เหรอครับ จากแพรวาฟาร์มคุณพึ่งนะครับจากแพรวาฟาร์มหมายเลข19นะครับ หมายเลข19นี่จากแพรวาฟาร์มเป็นควาย ET ใช่ไหม
อ๋อ ควาย ET ก็คือควายที่เขาฝากย้ายฝากตัวอ่อนมา
ฝากตัวอ่อนหมายความว่ายังไงครับ
เออใช่ หมายความว่าเขารีดน้ำเชื้อพ่อพันธุ์มาใช่ไหม
ครับ
เสร็จแล้วนี่เขาก็เก็บไข่จากตัวเมียใช่ไหมเออพอเก็บไข่เสร็จปุ๊บเขาก็เอามาผสม
อืม
ผสม
อืม
ผสมเสร็จได้แล้วก็เอาไปฝากท้อง
ครับ
ถูกต้อง
เหมือนแม่รับท้องแม่ฝากท้องเนี่ยเหรอ
ใช่นี่แหละ
ครับ
ถ้าเป็นในคนก็เหมือนเด็กหลอดแก้วน่ะ
เด็กหลอดแก้ว
นั่นแหละคือเราเลือกพ่อเลือกแม่ออกมาผสมพันธุ์กันข้างนอกเสร็จปุ๊บก็ฝากเข้าไป
ครับเป็นควายตัวแรกในประเทศไทยนะครับหมายเลข19จากแพรวาฟาร์ม จังหวัดกาฬสินธุ์เสียบอย
ค่ะ จริงๆอันนี้เป็นตัวแรกของในองค์กรเอกชน
เอกชน
ใช่แต่ในส่วนของหน่วยงานราชการเองของกรมปศุสัตว์เองเขาได้จัดเคยทำขึ้นแล้วแล้วก็ได้ลูกแล้วแต่เป็น
ครับ ได้ลูกแล้ว
ลูกตัวผู้
ครับ
ค่ะเป็นลูกตัวผู้ ขอบคุณค่ะ
22ครับ
22บิ๊กเมืองไทย
ควายหมายเลข28ครับ
28ฟ้ามงคล
ควายหมายเลข5ครับ
หมายเลข5เหนือเมฆ
สุดท้าย ควายหมายเลข
หมายเล
3ครับ
ข3เจ้าสัวนะคะขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบด้วยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสนามหน้าว่ากันใหม่นะครับ
ทวนหมายเลขอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ที่ผ่านเข้ารอบนะครับ5ตัวนะครับได้แก่ควายหมายเลข19ครับหมายเลข22ครับหมายเลข28ครับหมายเลข5ครับสุดท้ายหมายเลข3ครับ
หมายเลข3นะคะเจ้าสัวนะคะตัวนี้มาจากฮันนี่ฟาร์มค่ะขอเสียงเชียร์ให้เจ้าสัวหน่อยค่ะ โอ้เยอะแยะมากมายนะคะหมายเลข5นะคะเหนือเมฆค่ะจากแป้งร่ำฟาร์มขอเสียงเชียร์เหนือเมฆด้วยค่ะ กลุ่มก่อการร้ายหรือเปล่าตรงนั้นอะ ต่อไปหมายเลข19นะคะเจ้า ET ค่ะจากแพรวาฟาร์ม
เพวาฟาร์มจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะ หมายเลข22นะคะบิ๊กเมืองไทยจากควายงามเถียงนาสวรรค์ และตัวสุดท้ายนะคะฟ้ามงคลจากรุ่งสุริโยฟา
ลูกสุโยฟาร์ม
ร์ม
โอ้โห FC
บ้านนี้เขาทำขนมจีบอร่อยนะ
เยอะ FC เยอะ
อะไรนะปานแพ้วก็มา
บ้านแพ้ก็มา
นะคะ
ปราณบุรี
ปรานบุรี
ไกลที่สุดกระบี่
กระบี่มา
โอ้โห
นะคะ
สุดยอดนะครับมาด้วยหัวใจจริงๆนะครับเดินทางมาเป็นพันๆกิโล
ค่ะ น่า
นะครับนำควายมาให้ พี่น้องเราชาวจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียง นะครับได้ชม
ค่ะ ชลบุรีเมื่อวานทีมชลบุรีเอาเผือกมาเยอะ
ก็มา เอาเผือกมา
นะคะชลบุรีอุทัยธานี
นะครับ อุทัยธานี
นี่ขนมาขายค่ะ
ขนมาขาย
ค่ะ
ครับตัวที่เข้ารอบนะครับได้แก่หมายเลข19ครับ
ค่ะฟัง
หมายเลข5ครับ หมายเลข22ครับ
ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะคะขอเสียงปรบมือให้ผู้ที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบ3ตัวสุดท้ายด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะเรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ
เดี๋ยวที่เหลือ3ตัวจัดแถวตอนเรียงหนึ่งกลางเวทีครับ แนวนี้เลยครับต่อท้ายกันยืนต่อท้ายกันตามแนวนี้เลยครับ
ทั้ง3ตัวที่อยู่ในสนามนะคะหมายเลข5เจ้าเหนือเมฆนะคะ หมายเลข19 ET หมายเลข22บิ๊กเมืองไทย นะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่ารุ่นนี้รางวัลชนะเลิศควายดำฟันน้ำนมความสูงเกิน140เซนติเมตรเพศผู้จะเป็นของใคร ขอเสียงเชียร์ให้กับเหนือเมฆด้วยค่ะ อย่าเสียงดังมากค่ะเดี๋ยวตกใจ <laughs> ขอเสียงเชียร์เจ้าอีทีจากแพรวาฟาร์มค่ะ นี่ ขอเสียงเป็นกำลังใจให้กับเจ้าบิ๊กเมืองไทยด้วยค่ะ
ครับ3ตัวที่เหลือนะครับก็ถือว่า เป็นควายที่มีรูปร่างโครงสร้างที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ มีรายละเอียดของความสวยงาม ของควายงามนะก็ค่อนข้าง เยอะนะครับและมีข้อตำหนิติติงค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้ก็ ดูทั้ง3ตัวนะครับทั้ง3ตัวก็ หมายเลข19นะครับ19ก็เป็นควายที่ลำเนื้อลำตัวดีมากครับหนาลึกดีทรงดีนะครับท้ายเทยดีนะครับแต่ก็จะดูเรื่องความสูงในอายุประมาณนี้ก็จะไม่มากแต่ว่าเราเห็นถึงความสมบูรณ์แบบของ ลำตัวนะครับแต่เรื่องโครงสร้างความสูงก็ น่าจะน้อยกว่า2ตัวที่เหลือนะครับจึงให้หมายเลข19ลำดับที่3ไปครับ
หมายเลข 19 เจ้า ET ค่ะ
เลือกตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย เดี๋ยว2ตัวนี้ต่อกันหมายเลข5ถอยหลังมานิดนึง เอาพี่น้องอยู่ด้านโอเคกลางทีเลื่อนขึ้นมาเลื่อนขึ้นมาลูกไป ขึ้นมาต่อท้ายประมาณนี้ เดี๋ยวเปรียบเทียบควาย2ตัวนี้ให้ดูครับว่าแตกต่างกันอย่างไร นะครับ ไล่ตั้งแต่ส่วนหน้าตานะครับส่วนหัวส่วนหน้าตา ก็ถือว่าควาย2ตัวนี้ก็แน่นอนครับจะมีความแตกต่างกันเรื่องอายุนิดนึงนะครับตัวหมายเลข5ก็อายุน้อยหน่อย น้อยกว่าหน่อยนะครับหมายเลข22ก็จะอายุ มากกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าเรามาแข่งในพิกัดเดียวกัน นะครับก็วัดกันแต่ละส่วนนะครับส่วนหน้าตาความหล่อผมถือว่าพอกันนะครับก็เป็นควายมาดแมนหล่อพอกันตัวนู้นก็เป็นควายที่มีอายุแล้วก็หล่อดีนะครับ ถึงช่วงลำคอนะฮะลำคอก็ คอก็ดีด้วยคอประมาณนี้อายุนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนของหมายเลข22ก็คอดีนะครับเขาก็มีคอที่ใหญ่แล้วก็ต่อลำตัวดี นะครับ พอมาช่วงหน้าอก อันนี้ชัดเจนนะครับว่าหมายเลข22ความกว้างของหน้าอกเขาก็จะมากกว่า นะครับพอส่วนไล่ลงช่วงขา ผมถือว่าพอกันเพราะว่าอายุน้อยกว่าขาประมาณนี้ใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับช่วงขาการยืนดีพอกันนะครับ มาช่วงถึง ไหล่หน้าบนนะครับก็อันนี้ก็กว้างอันนี้ก็กว้างนะครับ ความยาวของตัวยาวเหมือนกันนะครับยาวลำตัวยาวเหมือนกันแต่แนวหลังตัวหมายเลข5ก็จะตรงมานิดนึงนะครับ แต่หลังของหมายเลข22กว้าง ความกว้างของแนวสันหลัง ความกว้างของไหล่ ก็จะมากกว่านะครับ ความลึกของลำตัวความลึกของตัวแน่นอนนะตัวนู้นได้ยังด้วยวัยประมาณนั้นก็ได้ประมาณนั้นนะครับความลึกของตัวนี้ก็จะลึกมากกว่าแต่ความยาวใกล้เคียงกัน ลึง เรื่องความสวยงามของลึงหรือหน้าลึงผมถือว่าใกล้เคียง นะครับใกล้เคียงก็มีพอๆกันนะครับหนังหน้าลึงมีพอๆกันเป็นความสวยงามอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ แต่ลืมไล่นิดนึงเรื่องคอตัวนี้ก็จะคอดีครับคอต่อหัวคอโตคอใหญ่ พอถึงเรื่องลึงส่วนท้ายนะครับส่วนท้าย ก็ชัดเจนครับอันนี้อายุมากกว่าก็จะกว้างกว่านะครับท้ายก็จะกว้างบนได้นะครับบนได้แล้วก็ล่างได้กล้ามเนื้อย้อยซอกคอหลังมีชัดเจน ส่วนของหมายเลข5นะครับก็กว้างแล้วกลมกลึงมานะลงมาล่างแต่ว่า อายุยังไม่มากก็กล้ามเนื้อย้อยซอกข้างหลังก็จะน้อยไปหน่อย การยืนของขาหลังดีพอกันไข่ดีพอกัน โคนหางก็ชัดเจนต่างกันนิดนึงนะครับอันนู้นก็จะโคนหางใหญ่อันนี้ก็จะมีตรงนี้เรื่องโคนหางที่เล็กไปนิดนึงนะครับก็คะแนนส่วนนี้ก็จะเหลื่อมกันเล็กน้อยนะครับแต่สะโพกตรงนี้จะกว้าง กว่าเต็มกว่าแล้วก็ลึกย้อยมาลงกว่าการยืนขาหลังดี สองตัวมีได้มีเสีย นะครับก็ใกล้เคียงกันนะครับก็ความหล่อความ smooth smart ผมถือว่าใกล้เคียงกันก็มีจุดด้อยที่แตกต่างกัน หมายเลข2อายุยังน้อยหมายเลขไม่5อายุน้อย22อายุเยอะขึ้นมานิดนึงแต่ว่าการเต็มของเขาเนี่ยชัดเจนนะครับ วันนี้จึงให้หมายเลข22ได้แชมป์หมายเลข5ได้อันดับที่2ครับ ก็ พี่น้องก็ดูเรื่องอายุนะครับก็ดูพออย่างนี้วันหนึ่งเขาโตไป ก็มีโอกาสได้แชมป์ได้นะครับเพราะว่า ส่วนโครงสร้างดีทรงดีแนวหลังดีตอนนี้ต้องชมเรื่องการเลี้ยงเลยนะการเลี้ยงกระชับดีการเลี้ยงกระชับดีครับเพียงแต่ว่ารอว่าอายุเขามากกว่านี้ตัวเขาขยายกว้างกว่านี้ ก็ไม่น่าจะกลัวใครในรุ่นนี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ